อาการสายพานหย่อนนะครับ ขึ้น F9 เครื่องซักผ้า Hitachi นะครับ รุ่น SF 110LJ นะครับ 11 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนสายพานนะครับ เปิดฝาด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านใต้นะครับ ก็จะมีมอเตอร์กับสายพาน ดูเบอร์สายพานนะครับ อันนี้ไม่ใช่เบอร์นะครับ นี่จะเป็นเบอร์นี้นะครับ M21.7 นะครับ ก็เอาเบอร์นี้นะครับ ไปค้นหาในแหล่งช้อปปิ้งนะครับ M21.7 นะครับ เดี๋ยวเราเอาเส้นใหม่ใส่คืนนะครับ ใส่สายพานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งมอเตอร์นะครับ ก็ใส่ได้เลยถ้าเป็นตรงรุ่นพอดีนะครับ ก็จะตึงพอดีแล้วก็ใส่พอดีนะครับ โอเค ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ